สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันของเสาร์วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ช่วงใกล้สิเข้าปลายปีเราลมหนาวก็พัดตึงๆมาเด้อค่ะ มื้อนี้อากาศก็กำลังสิเย็นลงค่ะ กำลังอุณหภูมิกำลังสิลด มื้อเช้านี้วัดได้ สิบเจ็ด องศาเด้อค่ะ อากาศเย็นพอดี บ่ถึงกับหนาวค่ะ เป็นอากาศเย็นสบายๆเลยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมพัดค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวตากข้าวแล้วก็เก็บ อ่า ผลผลิตนาปีเนาะพี่น้องก็เลยได้ตากข้าวค่ะ บ่ค่อยมีเวลาใดมาอัปเดตป่ายางนาให้พี่น้องเบิ่ง ก็พาเบิ่งคร่าวๆค่ะ เบิ่งของหลากหลายค่ะ เกษตรสวนผสม มีอยู่มีกินก็ปลูกตามฤดูกาลนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลปลูกผักแล้วเด้อค่ะ แต่สาวหม่องบ่ทันได้ปลูกเพราะว่าบ่ทันได้ว่างเนาะพี่น้องตากข้าวอยู่ เดี๋ยวว่างพุ่นละสาวหม่องสิมาปลูกผักให้เบิ่งเด้อค่ะ ปลูกผักก็คือปลูกผักหลากหลายชนิดเด้อค่ะ ในช่วงฤดูหนาว หลักๆก็คือกระเทียมกับหอมแดงแล้วก็พวกผักต่างๆที่เรากินอยู่แล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งเห็ดเฟียงนำกองเฟียงสาวหม่องหดน้ำไว้เด้อค่ะ ตอน ตอนหน้าฝนบ่เกิด บัดตอนแล้งๆนี่เกิดดีดีค่ะ นี่ดอกแคกระดกเก็บไปกินบ่หวาดบ่ไหวเก็บไปกินบ่ทันค่ะ ดอกแคบานเด้อค่ะ แต่ว่ามาปลูกอยู่ทงก็เป็นดอกแคทง <laughs> ปลูกอยู่ทงก็เป็นดอกแคทง ไปเดี๋ยวเฮาย่างเลาะไปเบิ่งเห็ดเฟียงทั้งพุ่น ต้นยางเป็นดินเหนียว อยากใหญ่สาแน่เด้อค่ะ เห็ดก็บ่ทันได้ออกดอกพี่น้อง ค่ะ ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะให้เพิ่นต้นใหญ่ก่อนเพื่อเพิ่นสิออก มาเลาะเบิ่งเห็ดเฟียงนี่ก่อนค่ะ กองฟะ กองเฟียงไว้ อัดเฟียงตั้งแต่ปีกายนี่ค่ะ เพิ่นเพิ่งออก ตอนฝนตกหน้าฝนนะบ่ออกค่ะ ออกกองอื่น บัดตอนฤดูแล้งแล้วแล้งแห้งๆนะพี่น้อง เห็ดออกเป็นเงาเลยค่ะ มีพอดอกบ่น้อมื้อนี้ มื้อวานนี่สาวหม่องหดน้ำไว้ เดี๋ยวเพิ่นบ่มเสียก่อน เก็บ เก็บพอได้ไปป่น ได้ไปป่นกินยามมื้อเช้าอยู่ค่ะ เห็ดเฟียงธรรมชาติเด้อค่ะ บ่ได้มาปลูกบ่ได้อิหยังทั้งสิ้น เกิดเองตามธรรมชาติ เมื่อสาวหม่องเอาใบกล้วยปกไว้ก็มีค่ะ อันเพิ่นเกิดอยู่ในในเหงาพุ่นนะพี่น้องอันลางเที่ยก็บ่เห็นเพิ่นเป็นดอกบานขึ้นมาเคยเห็นค่ะลางดอก ออกจาก ใจกลางเงาอันนั้นพุ่นนะคะเงาเฟียงพุ่นนะ ฟังเบิ่ง เพิ่นบ่เอาเพิ่นจะออกบ่ว่าอากาศเริ่มเย็นขึ้นหนาวขึ้น ส่วนมากเอาเอาได้เห็ดออกอันนี้บ่บ่ออก บกแหวงสีก่อนถ้าเพื่อ ถ้าเพื่อเพิ่นออกค่ะ ก็มาเลาะเบิ่งเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้มือเอามือนั้นแท้ละเพิ่นต้องออกแท้ละค่ะ บ่ให้แต่หดน้ำไว้ หุ่นนั่นก็ได้อยู่แถวนี้แล้วค่ะเงาหนึ่ง เห็ดป่นใหญ่หนึ่งค่ะเห็ดเปียงหอมหอมป่นหอมดีตัวละเห็ดเปียงธรรมชาติ ปีนี้สมองก็ซิมเอามากองไว้อีกคือเก่า กองไว้แบบนี้แล้วค่ะจุดเก่าแต่ว่าจะกองหลายกว่าเก่าคือ กองอัน ล่อๆเงากล้วยนะคะเป็นเงาเป็นเงาไป ฟังพี่กะ นั่นคือกันค่ะ นี่เป็นเงาเป็นเงาไปคือกันกองไว้จัก หาหกเจ็ดกอนกองละหกเจ็ดกอนค่ะเพราะได้มีเฟียงอัน ปกผักแน่ อันนี้ก็ว่าท่านได้ปลูกผักดอกค่ะเพราะว่าตากเขานี่ละที่สมองบ่ให้ฟังนี่นี่ละค่ะเฮ็ดลองไว้อยู่ เฮ็ดเป็นคูลองคูหนานไว้ค่ะหนานผัก ค่ะ เราจะพาไปเก็บหมากสีดา ช่วงนี้กับบรรยากาศลมวีวีค่ะ เตรียมแปลงฤดูการปลูกผักไว้อยู่ไถไว้แล้วค่ะไถดินตากแดด ไถให้เงาหญ้าเพิ่นตายก่อนค่ะถ้ามีเงาหญ้าเพิ่นก็ บ่ค่อยปานใดผักสิบ่งามเด้อค่ะถ้ามีหญ้า นี่ค่ะเกษตรสวนผสมเด้อค่ะสมองก็เฮ็ดล็อกปลูกผักแล้วก็เฮ็ดล็อกปลูกกระท่อมเถียงนา แล้วก็โซนปลูกป่านิดๆน้อยๆตามภาษาสาวหม่องเนาะค่ะแล้วก็มีสระน้ำ สระน้ำสำหรับใส่ในการหดผักหดพืชผลการเกษตรเท่านี้ล่ะ ปลูกกกกล้วยปลูกกอไผ่ปลูกหยังหลากหลายฟังนี่ก็เป็นต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ให้ลมเงาลมเย็นเป็นสวนป่าย่อมๆน้อยๆของสาวหม่อง ปลูกไว้ค่ะสาวหม่องมักเก็บเห็ดถ้าเพื่อได้มีเห็ดออกก็ได้เก็บกินไกลๆค่ะแต่บ่ได้เข้าป่าเพราะป่าทุกมื้อนี่บ้านสาวหม่องเพิ่นก็ซาวเบิดแล้วพี่น้อง ลมพัดกล้วยกระโคนกล้วยถล่มแล้วค่ะ กล้วยแรงค่ะเป็นแบบนี้ละเดี๋ยวปะไปเบิ่งกล้วยหอมท้องเลยค่ะแต่ว่าเพิ่นแรง ลมหนาวมาหักโคนตั้งแต่สองมือที่แล้วนะคะ ลมหนาวมาได้สองมือสามมือนี้เด้อค่ะ อีกจักน้อยก็สิตัดไปอยู่พอตัดแล้วล่ะค่ะ ตอนแรงสมองเสี่ยวรถพ่วงมาตัดอยู่ดอกพี่น้องหน่วยกลมแล้ว กล้วยหอมทองพอโบมแล้วล่ะค่ะสุกอยู่เพราะว่าต้นเพิ่นหักหักทั้งสองต้นเลยค่ะ ต้นนั้นก็หักค่ะนี่แต่ต้นนั้นว่าท่านได้แก่ปานใดต้นนี้แก่กว่า นี่ เริ่มหัก กับต้นกล้วยแรงเนาะพี่น้องต้นน้อยๆดินบ่ดีค่ะดิน บ่แม่นดินลวนดินหยังเป็นดินสมองลิง เดี๋ยวเบิ่งหมากสีดาก่อนค่ะ หน่วยใหญ่ยังพอสิได้เก็บไปกินหยัง อันที่ห่อไว้นะคะเพิ่นก็เริ่มขาวแน่อยู่ เอาไปกินตากข้าวนี่ค่ะ ถ้าเราบ่เก็บไปเพิ่นก็สิเน่า เก็บไปก่อน อัน หมากสีดาพันธุ์อันนี้เด้อค่ะพันธุ์นี้หยังล่ะสมองลืมชื่ออีกแล้วล่ะ บ่แม่นหมากสีดาจิมจูเด้อค่ะ หมากสีดาพันธุ์นี้หยังบุนี่ ลืมชื่อ พันธุ์แต่เก้าอ๋อพันธุ์แป้นสีทองเด้อค่ะฝรั่งพันธุ์แป้นสีทอง หมากสีดาค่ะ แต่บ่ทันได้ขาวได้พี่น้องเก็บดีบ่ฮึ เบิ่งเผินๆคือจังจะขาวแต่ว่ามันบ่ขาว เก็บไปอยู่ดอกเอาไปกินกับพริกเกลือถ้ามีแล้วก็ดังแซ่บค่ะตากเขาไม่เมื่อยก็ได้ กินกับพริกเกลือก็พอได้กินอยู่ค่ะ เอาสองหน่วยนี่ เนี่ยแกะถุงก่อนพี่น้องมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งแกะถุงเด้อค่ะติดขัดแน่น้อยหนึ่ง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขาตั้งกล่องก็บ่ได้เอามาพี่น้องฟ้าวๆ ฟ้าวเข้ามาให้อันหมาอยู่ทงเพราะว่าสมองเลี้ยงหมาไว้อยู่นะค่ะไว้ถ้าเผาให้เผาสวน อืมปิดยากค่ะ สิได้มัดไว้คืนอยู่ดอก วางไว้นี่ก่อนพี่น้องแล้วค่อยไปล้างทีหลัง ถ้าบ่เก็บมากระยานเพิ่นเน่าเนาะค่ะนี่เพิ่นเป็นรอยซ้ำดำๆแล้ว ยานเน่าถิ่มก้อนยานบ่ได้กินค่ะ หน่วยนี่ก็เก็บไปคือกัน เพราะว่าห่อไว้เพิ่นก็ เกินต้นนะพี่น้องต้นบ่ใหญ่แต่ว่าหน่วยดกซ้ำก็คั่วห่อไว้ซื่อๆ ถ้าบ่ห่อไว้ก็บ่ได้กินคือจังว่าแล้วเนาะค่ะปลูกหยังก็ต้องดูแลรักษา รักษาน้อยรักษาหลายก็ว่ากันไปเนาะค่ะแล้วแต่เราจะมีเวลามาเฮ็ดเอา ถุงพลาสติกนี่ก็เป็นถุงพลาสติกใส่ หมากสีดาไป เดี๋ยวอันนี้ห่อไว้คืน ม้วนๆไว้ จุๆไว้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวมัดทีหลัง เพิ่นก็เริ่มแก่หลายแล้วล่ะ ให้ได้กิน สี่หน่วยแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่าก้อนพี่น้องว่าประมาณซ้ำนี้ค่ะ กับว่าท่านได้แก่หลายปานใด แต่ก็พอมีให้ได้เก็บกินอยู่ค่ะ เริ่มแก่เรื่อยๆละสีดาปลูกข้างเถียงนา ปลูกไว้อยู่ไว้กินหลากหลายเนาะค่ะ ปลูกไว้ฟังน้ำนี่ละค่ะนี่ ฟังน้ำใส่ถ้าบ่ทันได้ใสดีหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำก็ยังขุ่นอยู่แต่ก็พอได้ใส่อยู่ค่ะ สานี่ก็เลิกเติบอยู่ได้หดผักตลอดปีพุ่นละพี่น้อง ปลูกผักหลายๆทั้งหดต้นไม้ก็ยังบ่เบิดค่ะ เพราะว่าสมองขุดเลิกเนาะค่ะ น้ำออกตลอด บรรยากาศเถียงนาอยู่ริมน้ำค่ะ บรรยากาศดีหลายพุ่นน่ะลมกระพัดวีวีค่ะกับใบมะขามป้อมเด้อค่ะนี่ นี่ใบมะขามป้อมต้นมะขามป้อม ลิ้นจี่ฟังเบิ่งสิเป็นดอกบ่ เดี๋ยวเราจิบหมักสีดาใส่ถุงก่อน ถุงหูหิว เอาเอาไปไปล้างอยู่บ้าน ล้างน้ำไหม เก็บให้สะอาดค่ะ เฮ็ดหกสวนบ่ได้ดอกพี่น้อง มันไม่ดี มันไม่สะอาด ไป เลาะเบิ่งต้นลิ้นจี่ก่อนเป็นตะออกบ่ ลิ้นจี่ก็บ่ทันได้นั่นดอกค่ะ ต้องหนาวๆอีหลี อันนี้ลิ้นจี่นครพนมเด้อค่ะก็ต้นใหญ่เติบอยู่พุ่นน่ะ ลิ้นจี่นครพนมลิ้นจี่นอพอหนึ่งค่ะ ปลูกได้สองปีค่ะได้ส่ำนี้ละสองปี ก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่สำหรับดินจั่งซี้เนาะค่ะ ดินเหนียวสมองลิง อันนี้เบี้ยบักเขียค่ะ เป็น มะเขือเขียวเด้อค่ะมะเขือปอเขียวนะพี่น้องก็มะเขือยาวฟังพุ่นก็สิเป็นผักกวางตุงค่ะพายางไปเบิ่ง ผักกวางตุงเริ่มได้กินแน่แล้วล่ะสมองก็เก็บไปแล้วค่ะ แต่ต้นบ่ทันได้ใหญ่สมองก็เลยบ่ค่อย นั่น บ่ค่อยได้เก็บไปผัดปานใด นี่ นี่ค่ะ ผักกวางตุงโอ้ แดดส่องต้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 องทายฟังพี่ค่ะนี่ ให้พอดีนี่ ผักกวางตุงกำลังได้กินค่ะนี่ เก็บไปเจียวป่นได้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้นบ่ทันได้ใหญ่ มาเก็บผักไปกินเด้อพี่น้อง ผักกวางตุงกำลังงาม ถืออากาศหนาวๆเย็นๆนี่ซื่นดีค่ะ ปลูกไว้ได้กินก้อนค่ะ เดี๋ยวรอบหลังค่อยปลูกอีกพร้อมกระเทียมพร้อมต้นหอมหอมแดง อันนี้ปลูกรอบแรกก้อนได้กินช่วงตากข้าวค่ะ พอดีเลยสมองกาก้อนหนานี้พอข้าวเริ่มเป็นห่วงกลมกาว่าไก่สีเหลืองปลายน้อยหนึ่งสมองกากาเลยค่ะ เพราะว่ากวางตุงนี้ใหญ่ไว้ ได้กินไว้ค่ะเฮาบำรุงเอา สมองก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเด้อค่ะ แล้วก็ ฝุ่นขี้งัวค่ะ แค่นี้แล้วพี่น้องแล้วก็รดน้ำเปียกๆบ่ได้ใส่สารพิษดอกค่ะ แต่สารเคมีใส่อยู่ก็คือปุ๋ยค่ะ แต่มันก็บ่ตกค้างดนคือสารพิษดอกพี่น้องกะเฮากินเองเนาะค่ะ ถ้าใส่แต่ขี้งัวอย่างเดียวมันก็บ่งามเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะคลิปนี้เนาะ สาวหม่องกะฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะในอ้อมอกอ้อมใจนำในเด้อค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอให้พี่น้องโชคดีสุขสมหวังทุกๆท่านเด้อค่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องมาเบิ่งช่องสาวหม่องคนบ้านๆช่องนี้ค่ะ อาจสิไร้สาระแน่อาจสิบ่มีสาระแน่อาจจะมีสาระ ธรรมดาเนาะค่ะชีวิตบ้านๆสาวหม่องก็ถ่ายแบบบ้านๆนี่แหล้วพี่น้อง กะบ่มีไผมาถ่ายนำพี่น้องอ่าถ่ายนำอันสาวหม่องให้พี่น้องได้เบิ่งดอกค่ะ กะหม่องก็เฮ็ดเจ้าตัวเจ้าของเองเฮ็ดคนเดียวเด้อค่ะกะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้นะหม่องนี้นำแน่เด้อค่ะ ป่ะเดี๋ยวสาวหม่องก็ขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านค่ะแล้วคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ